ลานขื่อมันไปแล e ้วเขาให้ไหลออกเราบรนนั่งอยู่ในหัวกระได้วันนี้เห็ดจะได้เขามุนได้ยานมุนได้เฮ็ดโบได้ดอกเตยบม่ออกดอกเขาลูกบักแองแล้วบรรดั่งอยู่ในนะกูเป็นมัมนจะเมานี่ตายยอดนั่นข่ากันนั่นย้อนพีป่ปอบนี่ก็จกับแจ๊คธไรค้นหน่อยเอาขาข่าหมอข่าหมอมืตาจะเหลืองนี่ก็เป็นหมอหมอแล้วก่ ไฟว่าไอออกปากห้าเทียงแค่ขี้เลอะเขาว่าชุมรูหูมขิดกันนั่นผู้โชนะกับผู้หมอน,นัอ่นแล้วออกปากอยากให้เขาหนีนะ่ะหนาอยากหายบ่น,นีชั<อ>้นดอกแล้วผัวอีหยังก่อหุยตูนมันเมาเนี่ยนะ่ะแล้วบันดังอยู่หัานลานเขือ่อนนี่ตูนบรรลานเฉาอุ้ยโบได้ดอกเพรี้งว่ะมืมอเฮด็ดโบได้อ่ะเขาก็เอาลูกปใช้ยหลดเขากแก่ไปลักขี่สองคน ไปออกจะพุ่นแนละ้วจกักเช็ดน้องเฮาเฮาชิเห็ดปัดคือว่าบางอาจชาเชิงนะตัวเอกลีกอบัดแน่เนาะย่าบัวาเนาะลูกหลานตัวเองน<ด>เนาะเฮ็ดนั้นโอ้ยบริยนและยนันยานมันบ่ออกนะปฏิเฮ็ดเขาว่าเฮ็ดอันมันออกปากโลยปัดนําผู้เจ้ามันมาห้องเอาอยู่น่อยอือบ่ได้ตัวเองว่ามันเฮ็ดบ่ได้นายน้องแล้วหาผู้ใหม่ชายวบ่ลูกมาลงมาเฮือนน่ะเอาแน่แม่ขายบ่บ่ตัวเองเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาบ่เอา,าดอกออื ขายชาวพัดขี้ตะกี้นั่นอมหอมอย่างแม่ปลากแก้วนี่อีบางนี่เอาใน่แม่ให้อันอันนี้ขายตัวนี่บอ่บอบอ่อบ่อเอาเต็มเห็ดบุได้เต็มหม้อดอกว่าผู้ช่างเห็ดบุได้เฮ้ยว่าแค่มันสีขาวผู้ช่งหักเห็ดได้ผู้เจ้าอันเป็นปอบเปน็นดังอยู่ในหัวกระไรนั่นอ <laughs> าจารย์เห็ดอิตาไทย <laughs> เป็นอิตาไทยแบบน,นเนี่ยมัน,นออตูนหนยมันพ่อออตูนนะบัดลูกลุงอ้ายห้องพ่อมานั่น เนาะสิเว้าได้เออห้องอันพอดูน้องกันติปตุโยสิไปเฮ็ดบัดผัวมันเดี๋ยวนี้มันก็ยังอยู่เด้อยู่โดมแวพุ่นผัวก็ยังเมียก็ยังอยู่พุ่นแต่บ้านแล้วเนาะังแต่น้องมันอยู่นั่นน้องอีตู่อยังบักัน้นบักยังคนยังอยู่นี่เอาเมียเอานั่นนั่นดอกเฮาก็เจียมันอือเพิ่นเว้าแล้วเจียมผีเ่าเจียมเจ้าเยอเนาะ กว่าเห็นแต่แก่เงินแก่คำแก่ได้แกนีกับบได้เอาก็เจียมน้ำแน่เห็นมันเป็นันนั่นเขาก็เห็ดบไดแลวก็บชีเป็นยังเอาพื้นคำมันคคายเขากับบไดเอาบุไดเอานะยังนี่รลดนี่พอเห็นบไดหามผู้ไม่ช้อเขากับพอยังกับเจียมมันนั่นแล้วอเจียมผู้มันเป็นนั่นเนาะปตูว่าวไหนไหนว่าแจ้งเลยหละนี่นะโมเมนว่าเห็ดบไดโอ้ยมันขี้ข้าไปฉังอย่าทำมันมัน ขี่อันคือพนดว่าแล้วขี่ข้อช่างมากพูดแล้วอัน,นอัน,นอันผีน,นั่นที่เอาหัวมันเบิง่งข <อ S 1> ้ายังคงนั้นเอาเฮียนป่ามันพแอพองแล้วอืผีนัน่นมันได้ย่านหัวมันแล้วข้ายังอัาเด้เพ<อ>ื่อนอันหลานนี่เงื่อนเอื่อยนี่หลานนี่พ่อพระเดชนี่ผีชุบปลาแดงปลาเนี่ยอยู่ในบ้านหัวเมานี่คือว่าบดัดตันนี้มีแต่ลูกชิดเราอยู่ในบ้านหัวเมานี่ก็ดีปัดไปป่า บเห็นว่า่าวขมือเนี่คือบเห็นหดกินมันอมโอ้ักถือแท้ใดบบแมนว่าชิไปเฮ็ดบลูมรวยคือกันกระพอยดีเนี่ยว่าถือบได้บบได้แลยว <โด S 1> บบริบบติาหนาแปลว่าเฮ <โด S 1> <ห>าเฮาได้แล้วบบโบเฮ็ดตามเี็ดคลองนั่นยม, <โด S 1> มันก็แช่งก้าวเจ้าอยู่ห้นงแลผีเขาบกุมมัน,นคือกันกระพัวเฮาเฮาอันเฮ็ดมันก็คักแลวง้วที่เขาได้บอกคือนาะ แม่และประตูขานี่ยชั่วเนีอื่นเนว่าอุตาตาเห็นนี่หรอกเนาะเออแม่นแล้วประตูขันหัวนั้นแต่ละเยะอยู่บอกว่าเจ้โตัวมันบอกมันแชงหัวตัวโบแชงมันกด้เข้าได้เนาะอันนี้ผีนั่นขันเ้าภาคปฏิบัติอชิ้นทำนั้นมันได้แลวต้านมันได้หลยมันทิ่นไม่ได้บกคดยังไแม่ความประตูเนาะอันนี้แหละตัวกระมักแน่นะนาะ แล้วก็มาจักปฏิบัต oh, nah well, voilà. well, ิปน like er ัยน nah, nah, ่ะโอ้เฮ็ดแล้วก็ปีนึงยังบูเชียนละลานอันเฮ็ดน้ำผีนั่นเลี้ยงผีได้ปนนี้มันจักโลยังไม่บอกเราให้เราพี่ยังเลี้ยงหมูก็นปนนี้ไม่บอกเลยเป็นอยงกงดีเราเด็ดเราโทุแล้วจังหมอแค้นกเขนชิปหมอกันผู้ละเชนไม่บอกกันล้านนึงเนาะแม่นเี่ยปกินมันกันห้อนยามมันเดือนฉี่แล้ว ถ้าเอาเงินแล้วมันมันไปหมอแคนเลยเป่าเล่นเชนเล่นเชนครับกับพระเจ้าอยู่กันลังเทือกช่อมือชองพื้นเขาเลยเจ้าเลยู่พรเจ้าจำสิเป่าได้มาตื่นคนกิเป่าจนจนตายเพราะว่ากันผูกระทุนจนว่าท้องไข่หมดแล้วลุูมเขาเนาะมาตื่แม่เล่ามาตื่เนาะแล้วจะฟูบ่อของอันนี้กันว่าผูบ่อมานั่นโอ้ใครเนาะอันเดนี่ bây giờ hứa nó phóng đi những thứ này bật hứa nó ưa này hứa ưa này hứa nó này hứa này bật thứ này thứ thứ nó ăn ăn dối à hả bật thứ bấy nhiêu hán đi này โดยชำระมันหนิแหละเรียงกบมาใก่เนาะประตูมันกบมาใก่รัวแล้วเออนั่นเรียงโดนโดยจัยยงหวะาพี่ปอบบ้านเฮาเนี่ยพี่ปอบเชื่อเขานั่นผู้บัญเก่งอะไรนั่นตะโคดนู้นตะโคดนูนน้นตะโคดเถาวโวเม่็ดชื่อเราเนะี่ยทาวโวโดยกันแล้วเข้าไปแล้วโยกไปไหนคันว่า อันนั้นกาอยากกินยังให้กินรอตายรอดอันไอ้เออจาโหั่นป่าจักช้าได้เขาจังว่ารู้หลังทัน n เทมาถือน้าตัวเองเนี่ยนนอมาถือเก่งอะไรดิหนอประตูฉันนอเขาเห็นอันช้ำประคุณแล้วเลยจังว่าอันช้ำว่าผีปอบนั่นผีปอบผีพงมืนนะโอ้โหผีจว่า แม่บัตรพจน์จอดเนี่ยพี่ะไวยบ้านนั้นมันอยู่ในหน้าเขานี่หน้าแม่แตงอ่อนอืมันห้องอยากคืบคือเป็ดนี่ไไรมันเหรอสร้างว่าเนี่ยปาปปาปาเออปาปปาปฮอดยามันวันฉินรออ่างเราไปเรามาพี่ะไว้ตึ๊งเป็นป่าด้วยนี่เกินมันมีขักปันญอย่างมันปิดน้ำถิ่นนะบัดจพกุดอีกนานเขาเอานั่นนะตัวเองไปพังอันนะมันมันแห้งแหละแปลว่าเฮียนี่เก่าก้น ยไปพังนั่นมีจัดโลดโอไปพังชายกอมือนั่นเออพังอันบอลน,นันพี่ปอเป็นเหินเขานี่ครับอืมก็เก้าก้อนนี่ไปพังหน้าของมือนั่นเชิงหน้าเชิงฮือนนั่นแหละบดอดูดบอลแล้วอันพีนั่นแล้วชาตนะชาตินี่เลยไอ้เนีไ้ไปพังฮีนั่นเมียนนนะ่ะแล้วโลดไก่กับโบไก่โบถามข้าวฮอตเจ้า กันโชกกัโชด้วยพญาตรล้วนเลยกันว่าผีเฮ็ดว่าฉันบ่มีทางโลดบ่มีเลยม่นบ่เออมีด้วนหน้าด้วนบ่อนค่อยไปนี่ไปบึงผู้เช้าด้วนเชิดฝนวางทีนึงแล้วบอกว่าโอ้ยมาเห่าในห้องนี่แล้วแบบบ้านเด้ยวที่ได้านเดียวที่โทรถามเราเป็นอะไรกันว่ามันยังแห้งอยู่เลยจะเอาหินไปฟังให้แล้วไปเบิ่งผู้าวไปเบิ่งผู้าวไปเบิ่งผู้เช้าเลยว่ากันกับผู้เช้านั่น ครับผแม่ยกตัวเองอะให้ตัวน,นั้นตัวนี้อันคาดอกนั่นกัโทรไปถามเนาะโดยคอยเนี่ยจากไปแล้วคอยอยากถามเจ้าเาชาคก้อนว่ะอืมกับผู้ชเช่านะหลายประด้อีกของช่องอากาศเจ้าโดยแก้วคงดอกนะนะโดยกันไปแล้วเจ้าบอกว่าเป็นห้าชิปหกชิปลานบ่อร้อยลานเช่าลานบอ่อไว้ตัวหนึ่งบอ่อคำทุนนั้นบาทคนนี้บาทคอยแลย้วจะกหุ่นจักแต่พี่กันพอไปแล้วคอยชิปไปเอ้อค่ได้แพงเนาะ โดยบนได้หลายดอกว่าฉันหลายปนไดว่าเฮ้ยคอยพังโลดว่ะเดี๋ยวนี้นั่นฮีดเฮือนคอยนั่นหมูตุ่นแหละคดองคอยนั่นคอยเอาใจน่ะนำเจ้าเนีายหาล้านว่ะผู้ชาวว่าวถูกมไม่รู้ว่าพวกพังแท้หาล้านด้ประตูหาล้านกี่เนาะมึงเช่ามากกับโชติมอนอืผู้เจ้าอันผู้เขาว่าวให้นั่นแหละโดยผู้เฮือนเด้อเฮ้ยเด้อว่าเอาที่ไปหาผู้เชาเอออมาล้นไอ้มันว่ะ เออขีออ่โดยไปเลยบ้านจากบ้านไยังรื้อชาวบ,บ้านบนดูนัน<อ>่นแล้วทางหนุนกนั่งทางดับนี่แหล<อ>ไปแล้วข้อฮอดตเซธมัวก็ทั่วใส่เดี๋ยวนี้เฮามาฮอดเซธมัวแล้วให้เราออกไปหลัดคอยอยู่บนทางเด้อมหรถคอยชี้นั่นชี้นั่นคอยใช้เชื่อแบบนั้นแบบเอ,อเอิม<อ>ไปแล้วเป็นฮอดบ,บ้านเห็นมันก็อยู่มักนก็ควักมือ ด้ยเขาจะเปนบอนี่น bon แหละวะเขา,เขาแหว่เขาไปเลยกินเข่ากินน้ำในหื่นมันมาแรงเลยไปหาผู้เช่ามันก็โทุ่มใช้หมดผู้เช่าก็มามานั่งอยู่ในเหื่นมันก็ผู้ชเช่าก็เลี้ยวกันเออ้ยคอยดันมาแรงเลยไปเว้าวน้ำนน้นองเคยคอยกับกับลูกเคยผู้เ im, ว้าวันก็ว้ากันชกลงกันแล้วนั่นเขาว่าแล้วแต่เขาเว้าเยขาว่าได้ไรก็ ว่ากันนันแล้วว่าะอืถึงเขากึงยังแล้วไปแล้วเป็นกมอนเจ้าเฮือนบ่ถกนอนดวยไปเลยกัเขาก็เอากระชามันมักทุเรียนมันมากันลำไยน่ะมาด้วยกินเด้อเขาอ่ะกินมังลำไยแหละกเขาก็ก่ินะาใช้ตืวเท่าแก่อันนี้เเช่าค้นไปแล้วว่าฉัทำชุดนี้ก็แล้วรู้เรื่องมันบัดนั้นอะทำชุดนี้แล้วแหละจังการวชิชิตนอะไรกบุญเช่าเลยเหตุเลย ก no. ็แ um. ล้วเห็นบ่มีหยังดอกเรื่องมันลุงบันทึกมันยังกันพบบ้านเขาเรียกว่าหัวหน้าหน่วยนั่นโดยแน่ใดตวเอ่เจ้าผู้เป็นเาเป็นแก่บ่บ่แม่นเฒ่าแก่บ่นั่น่อน้องเยเาเาน่ะเป็นป้าอือผู้นี้เด้ผู้นี้น่ะลูกเยูเจ้าน้องเยกับลูกเยันบ่สิเว้าอีเอออยเว้าแืนแล้วจังเอาเฒ่าแก่เอาบ้านเอาหยังมาลูกบันทึกะอือ ก็ด pues nah ีแล้วอ่ะก็เดียวว่าอัันนน้ทุกทุกกับมุคอยนี่ก็แล้วมุคอยว่าอลไรกัเรื่องฮีดเรื่องคลองนั่นก็นชาววามันลงมันชึปชื้อหมื่นได้ปัจจัยมั้งเออกัสามชิบล้ะไวายตัวนึงกับงวดตัวนึงเด้อคำนในมุมนี้เนาะเด้อเหตุนั้นเลยละเงินสามชิปละกับควายตัวหนึ่งวัวตัวหนึ่งเออ เดบเรนเราบมันกินนี่นเนาะเจ้าเชียร์อำเภออนนี่กัเชียจ้านชีหล้านนี่กัเอาเอรถแล้วให้แล้วหน้าอกคนทุนประชาแหลจังมามาเชียรให้ยเชียหลายไปไหนเชียาบล้านกับควายตัวนึ่งตัวนึงอะไรเออโอ้ยไปเอาบได้หรอกเจ้าชายตัวไหนคนบจักเลห้ยวให้ขันอภิชานั่นที่ว่าว่าวกันแล้วได้ แล้วจังด้มานี่ย่อยว่าวเลยได้หาล้านกระหมูตัวนึ่งก็เพรบ่ว่าน่ะไดนใช่ม้อยอยู่บ่ผู้สาวใช่ม้อยอยู่นั่งมือทีเออใกล้คอยนี่โดยหรือเพิ่นเว้านั่นนั่นแหละก็บ่จักแนวต่อได้คอยว่ามันบ่แม่นต่อคือหาชื่อควายไดรคือซีนชามชิบล้านเขาคอยสิให้ชฉวงเขาล้านชิบล้านนี่มันก็ย่านหมู่เจ้าบ่ได้บ่ได้แล้วว่าะฉะนั้นเนาะเออบ่ได้แล้วก็เท่านั้นแล้วก็คอยกับบุจักแนวต่อได้คอสิมื้อแล้วมือก็มื้อแล้วหรือมือ กับบันทุนคุณเจ้านนั้นมึงเช่ามาแล้วเขาว่าบันเทบานมันกับอะไรจังมันได้ขน้องเคยนั่นกับป้าน่ะมันกับไปบริป้ากับชมเมียมันแล้วจงมันเอาเมียมันให้เจ้าเลี่ยชินอ่ะคันว่าเมียมันไปหันไปนี่มันก็นอนน้ำป้าน่ะไปหันไปนี่หาลูกไม้ลูกตอกหานั่นหานี่กับไปกับป้าน่ะเห็นปะมันไปบ้านเขาว้าสร้างว่าเนาะกันกับเมียมันอะไรเนาะเอากับชัมเมียมันน่นแล้ว ดูเลยคุณตู่ฉะนั้นมันชิวเาช้ำน,น,นั้นบ้านค่อยนี่ย่างช่วชุดกระชิบลาดหมูตัวนึงวันชิวหน้าชุมแทยบ,บ้านห่อวะมันเก็ทีแม่นค่อยว่ะเนาะมันเช่ามาแหละก็กินเข่าต้มเย็นในนานบอนค่อยไปเช่าค่อยกับม้าลุ้บ้านบ้านอันนี้แหละเขาว่าว่าอันลุงอันกับป่า อันด okay. okay. ินกันนะน้องเคยกับป้าเดี๋ยวมามาประชุมกมาชองบ่ออะไได้เป็นอันนี้นะโดยหับอันนั้นตัวนั้นนั่นบ่อหน้นเนาะมันมันคอยอันนั้นเนาะบ่ได้ลินมาได้ล้วงเนาะกันนะโดยอันนี้เชื่อเห็นตัวอย่างมาลิเนียน่องเคยกับป้าเนี่ยมันกระชับเมียมันแล้วหักเคลื่อนกะคือวันนี้กับนี่แหละเคลื่อนอัไรนั่นแล้วเชื่อเมียมันไปหั่นไปนี่เนาะโดยไปฮอด ชามชีคืนบอไปหานั่นหานี่ก็มันกับนอนนำปกันกับป่าไปนำป่า<ม>โดยน,นอนเนี่เอาถึงน้องทั้งเอือกับอะไราับอะไรเห็นหรือเปล่าเอา้าเขา,า,า,เวาวน,นอนแถมเอือยใช่ไหมบอกมาจับว่าจะว่าวันขอดองอันบ้าบันไดหน้าที่กันโตน่ะเป็นพี่อ้ายเว้ากับเว้าวที่น้องชาวน่ะคือแมนบอกบอกันนี้น้องเคยเว้าวที่ป่าลูกเคยเว่าวอัน ฮีดไม่เท่ามันชิวว่าถือต้องกันเลยหมอนนองเคยกับลูกเคยนั่นหมอเนาะลูกเคยนั่นชิวว่านั่นเนาะหมอนั่แหละชิวว้าให้มันหมอน้องเคยเนี่ยโดยมันชิวมันจะว้ากันได้โดยแต่เป็นกันเนี่ยคอยอันวางกี้เนี่ยอันผันเมื่อานแล้วนี่อือันนี้ก็มันว่ากันถือกันแลวกับหมอหลอดหมอหลอดมันไปลิ่นมันอ่ะโดยแต่ว่าถือต้องฟองดองกันฉันมันกับบเว้่าแล้วหมอหลอเว่าไอเอ้ยว่ะเย็นนี้หัน ถ้าว่าเจ้าป้าห้างช่างนี้กันกับเมียนําบัวเจ้าแขนช่อช่อยเชยพ่อเมียเจ้าช่องบาทก็ใม้เอาขึ้นได้อืมมันเป็นของมันรู้ได้เจ้าใช่พอเออคยก็ดีอนคอยชาวบ้ายังนจงจังหวะมันคอยเอาออกจากคอมันไปเมียนในทงเชื่อบันบันเมื่อมันก็หลักเขาก็เลยอย่างนั้นแหละลูกคอยทำบุคอนได้คอนเจ้าช่องบาทนาไปใส่เอากระอีหานั่นแล้วะเออ เดี right. uncle, around, ๋ยวได้จะเอาเอาเอาเออเอามาแหละก็มาอันใส่ตรงเชื้อเนี่ยเพราะพ่านไปเนี่ยมันเห็นหนูผูเอาเมียนมันก็จกเอาแล้วมันก็เมื่อแล้วไปน่นใช่ใช่มันก็โบเชื่องกันกระแจอลุ่แล้วเจอลุ่มท้องเอาเมียนอะไรอันนั้นโจกเสร็จแล้วก็เอาสร็จแล้วกระปูนังเมียนด้วยดยมันก็อันมันยันนำเดินยันชันมันมันก็เอาไปเมียนนักตาด้ยก็บอกเห็นว่ามันห่าง ครับพได้เหตุการณ์งั้นนะคมันกขายนมันขายบาทหนึ่งมันก็ห้าหมืนเลยเนาะได้เป็นเงินกีนี่ยห้าหมื่บาทเลยโยคือพอจีบเงินห้าหมืนบาทมันก้มและปีหนึ่งกันวันประหยัดคือเข้ากินนะนาอประตูแม่นยุบประตูเอ้เงินห้าหมื่นละอัดชอบหนึ่งวันมิแต่เจ็ดแสนที่ถเนาะเจ้าชิวไ่้ชอบละพัดเปนบ่เเ้ชวะโอ เวลาเดินหาผมเป็นพยังอีเดินหมเนาะพตูมันก็ได้นอนมอ้นเล่นมอรมอมลอยลเนาะมอนก็นอนน้ำมันอยู่แต่ก็ได้งอนันกันแล้พนกันั่นเรวเนาะยันพุลบอนกับมอมเนาะตรงนเดยวออกกองุนยอมันยามันโดยมสุดอกลูกวาบเดือนนี่เขาอนิซอมาให้สองบาท โอ้ดยดโดยพอเนี่ยนะให้เต็งเลยได้เลยเขาลดทอมาฮ้องเจ้าเนื้อผัวคือว่าชงบาทเอาอีห่านเาเมื่อเล่ได้อีห่านนีย่านหัวเนยดวน้วยอนะ้นี่ดิดคุณแม่ว่านั่นแต่ผม่ยแม่แล้แม่ไล้ไปดูดเนาะเป็นองบ้านหลักเอาเมื่อดเนาะแม่ก็ไปตูแลรำไปหาค่าค่ะอ๋อ ค่าอานอันนี้น่นอันนั้นแหละคนเห็นบ่วานเชื่นเจ้าน่ชาวชวันคอยมาหาเจ้าได้ยินไล้ของมันโทระฉับเนาะแ่จริงมันบดมาดอกคิดตัวได้พอตัวโอ้าอยู่ชชยชวันมาหาเจ้าเมื่อค่งทางรถตายเลรถตายรถตายรถรถจัก โดยตายเลยคนชิคับรู้นหมเออมาพอดพุตุซ้ำเออันโอู้หินห็นได้จังหวะนั่นเมื่อได้ชิมาอีกจักแล้วคยชิมาลดใช้ทางอันกระโชมมาโอนเงินมาให้คนนะกว่าเอาเลยมันเลยบานนี้ยเมื่อพอดบ้านเจ้าไล่ก็ได้ขาดูเอาแต่ชวันมาเชโนนี่ก็แเชนึงมันวน่ออืมบ้านนี้เมื่อพอดเดินเจ้าอีกอ่ อุนมาวังหาเชนนี่ก็ได้ดอกมันด้วยโดยทายว่านละอันค่อยลงไปเะก่อนเนอะค่อยลงไปฮอดบนภาคเะก่อนนะเจ้าอันชงอันเลขบัญชีมาคอยเนอะเออเออพูดด้อยเมื้อนี้เจ่าเจ้าชีบไฉ่เป็นอะไรมาแล้วเชโนมาแล้วมาแล้วบ่เออไปชงเลขบัญชีให้เจ้าเออไปแล้วห้องยมโบฮอดแต่ขอยแล้วเขาอยู่ในเชโนเลยเลยป้าดุดเลือกมาพอดึก ก็จากันก็มันชลวรรณน่ะแล้วไปกับเขาบอกแพทย์น้อยแต่กับม่น้อมเนาะไปพากกันแต่บ้านเจ้าแต่ชลวรรณมาหอดฉวัสนีลายปนไดเชโน่ชีแชนเลยชีแชนก็หอดเนาะเขาจะโอนให้เจ้าได้๋ยนี้เด้อเออเออโอนมาแล้วก็โอนไปแตอไปได้มือหนึ่งนั่งโชคยังติดอยู่ยังหับกันได้อยู่หอดมือชองมาเลยกับบล็อก เล็ดออกเลยกับโทษกันเลีเล้ยวเลยบ่กับโบเห็นนอดก,กินมันกระเท้าขมือโอ้ย <c oughs> มาอีแม่